ในกรณีที่คุณต้องการใช้รถพรวนดินในงานหนัก โดยเฉพาะในพื้นที่นาข้าวที่เต็มไปด้วยโคลนแข็งหรือดินแห้ง อาจจะลองใช้รถพรวนดินเครื่องยนต์ดีเซล ArHai ซึ่งมาพร้อมความแรง 9 แรงม้าการจ่ายเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีด มีข้อดีตรงที่ประหยัดน้ำมัน ทำงานต่อเนื่องได้โดยที่กำลังเครื่องไม่ตก สามารถไถพรวนดินได้ลึกไถกลบตอฟางข้าวได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นเครื่องสูบน้ำเข้าแปลงเกษตร ใช้เป็นรถไถเดินตามและเป็นหัวฉุดลากได้อีกด้วย ถือเป็นรถพรวนดินอเนกประสงค์ที่เหมาะสมกับเกษตรกรมืออาชีพค่ะ ถูกใจผู้ที่กำลังมองหารถพรวนดินเครื่องยนต์เบนซินที่ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมัน เนื่องจาก LEETA มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 1.5 ถึง 2.75 ลิตรต่อการพรวนดิน 1 ไร่ส่งแรงขับด้วยสายพาน จึงทำให้บำรุงรักษาง่ายพุ้ยสายพานมีหลายร่องจึงรองรับกับเครื่องจักรสายพานการเกษตรอื่นๆได้ เช่นเครื่องสูบน้ำเครื่องสีข้าวขนาดเล็กเครื่องพ่นยาเป็นต้น บังคับเกินหน้าถอยหลังได้รูปลักษณ์โดดเด่นด้วยบังโคลนที่กว้าง ป้องกันเศษดินกระเด็นและป้องกันผู้ใช้งานจากความแหลมคมของใบพรวนดินอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งเครื่องพรวนดินที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะดวกในการจัดเก็บซึ่ง HIMIWAY ดีไซน์กระทัดรัดมีน้ำหนักรวมเพียงแค่ 60 กิโลกรัม ฝาครอบสีดำทั้งสองข้างนอกจากจะใช้เป็นวัสดุป้องกันอันตรายจากใบพรวนดินแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นจานบังคับทิศทางด้วยค่ะ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กสามารถใช้เป็นเครื่องพรวนดินตามร่องผักเพื่อพรวนดินใส่ปุ๋ย ด้านหน้ามีเสริมกันชนเครื่องหางจับปรับระดับให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้ การันตีจากผู้ใช้งานว่าเครื่องประกอบง่ายแต่ไม่เหมาะกับการใช้งานบนแปลงเกษตรที่มีดินปนหินค่ะ ความโดดเด่นของรถพรวนดิน LANDMART คือการออกแบบให้ถอดเปลี่ยนจากล้อยางเป็นล้อพรวนดินได้ง่ายด้วยระบบคลิปล็อกการันตีจากผู้ใช้จริงว่าเครื่องแรงดี ใช้งานง่าย เหมาะกับเกษตรกรที่เน้นการไถบุกเบิกไร่หรือทำแปลงใหม่ เพราะในชุดมาพร้อมอุปกรณ์สำหรับไถกลบเดี่ยว ใบผานข้างกันดินสาดและล้อพรวนดินแบบครบเฉดถอดเปลี่ยนได้ง่าย แม้ระบบสตาร์ทจะเป็นแบบเชือกดึง แต่ก็เป็นแบบสตาร์ทเบาติดเครื่องได้ง่าย มักจะถูกนำไปใช้เพื่อขุดเพื่อทยกร่อง ไถกลบตอวัดพืชและพลิกหน้าดิน ชุดสตาร์ทของรถพรวนดิน TOPSUN เป็นระบบป้องกันน้ำเข้าสายพานมีก๊าซเพื่อ save ตัวเครื่องจากเศษโคลนเศษวัสดุต่างๆที่จะกระเด็นเข้าไปตัวรถมีกำลังมากพอที่จะใช้ต่อพ่วงเป็นรถลากได้ใช้การเลี้ยวแบบผลักเลี้ยวสะดวกรวดเร็วมาพร้อมท่อไอดีหรือระบบกรองอากาศแบบ2ชั้นที่มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันความชื้นและเศษฝุ่นที่จะเข้าไปในลูกสูบดอกยางล้อมีขนาดใหญ่ช่วยให้รถพรวนดินปีนป่ายได้ดีและไม่ลื่นไถลผู้ใช้งานบอกว่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายแต่ต้องนำประกอบโครงเครื่องด้วยตัวเองค่ะ รถพรวนดินโปโล เหมาะกับการใช้ในกรณีบุกเบิกที่รกร้างเป็นแปลงเกษตร หรือเน้นการใช้งานแบบสมบุกสมบัน ซึ่งหล่อทั้งคู่ถูกออกแบบมาให้เป็นยางตัน ไร้กังวลเรื่องยางรั่วซึมและยางเสื่อมสภาพจากการเหยียบก้อนหินหรือตอไม้ มีการทดสอบและการันตีเรื่องการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง มาพร้อมท่อไอดีกรองอากาศตัวเครื่องออกแบบคลัตช์ให้จับสะดวกด้วยขนาดของรถที่กระทัดรัด จึงนิยมนำไปใช้ในงานขนาดเล็กได้อีกด้วย ดีไซน์สุดทันสมัยตอบโจทย์การใช้งานของเกษตรที่ยุคใหม่ บำรุงรักษาง่ายค่ะ รถพรวนดิน Power Magnum มาพร้อมเกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์บังคับง่ายทางแถมน้ำมันเกียร์และน้ำมันเครื่องให้ด้วย อุปกรณ์ครบครันทั้งใบไถหัวหมูล้อยางใบมีดพรวนดินพร้อมให้คุณใช้งานไถพรวนยกร่องแบบครบทุกสเต็ปคล้ายกับการใช้รถไถเดินตาม เหมาะกับการใช้งานทั่วไปตัวสตาร์ทมือเป็นแบบเชือกดึงบังคับทิศทางการเคลื่อนได้ง่ายค่ะ ความกว้างระยะพรวนค่อนข้างแคบจึงเหมาะกับการใช้ทยกร่องพืชไร่เพื่อใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืช เช่นไร่ข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังเป็นต้น ชุดพรวนดินมิตสึเจแปนทำจากเหล็ก S50C ซึ่งเป็นเกรดเดียวกันกับเหล็กทำเครื่องมือช่าง มีข้อดีตรงที่แข็งแรงทนทานแต่ยืดหยุ่นได้ดี เมื่อใช้งานจึงไม่หักเปราะง่าย โครงสร้างของรถพรวนดินรุ่นนี้สามารถใช้ร่วมกับใบมีดตัดหญ้าทั่วไปและใช้ร่วมกับกระปุกเอ็นตัดหญ้าได้อีกด้วย คุณสมบัติแบบ 4 in 1 ตัวเครื่องประกอบได้ง่าย ตัวเครื่องเบนซิน 2 จังหวะใช้กับหัวพรวนดินแบบหมุนได้แต่ไม่สามารถใช้ร่วมกับผานไถได้ จึงเหมาะกับการพรวนดินระยะตื้น พรวนดินกำจัดวัชพืชและการตัดหญ้าค่ะ ในกรณีที่แปลงเกษตรของคุณเป็นแปลงเก่าที่เคยมีการพรวนดินมาก่อนแล้วและต้องการลงพืชชนิดใหม่ หลายคนเลือกใช้รถพรวนดิน BERLA ซึ่งเป็นรถพรวนดินเครื่องยนต์ขนาดเล็กเบนซิน 2 จังหวะ เหมาะกับการพรวนดินแปลงผักสวนครัวที่หน้าดินเป็นดินร่วนที่ผ่านการรดน้ำให้ชุ่มมาก่อนแล้ว หรืออาจจะใช้พรวนดินเพื่อให้ปุ๋ยคอกที่เตรียมไว้คลุกเคล้าเข้ากับเนื้อดิน ตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียงแค่ 15 กิโลกรัมขนาดกระทัดรัดมาพร้อมใบมีดพรวนดิน 6 ฟันเป็นอุปกรณ์การเกษตรที่เหมาะกับงานเบาประกอบเครื่องง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าหรือใช้พรวนดินเพื่อยกร่องรถพรวนดินนิปปอนก็ตอบโจทย์การใช้งานทั้งคู่โดยเครื่องยนต์มาพร้อมหัวเกียร์อะแดปเตอร์สำหรับใช้เปลี่ยนเป็นใบตัดหญ้าโดยมีอัตราการหมุนอยู่ที่ 8,000 รอบนาทีรูปลักษณ์เครื่องมีความคล้ายคลึงกับเครื่องตัดหญ้ารถเข็นโดยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันการันตีจากผู้ใช้งานว่าหัวเครื่องตัดหญ้าใช้ได้ดีหากใช้พรวนดินแข็งควรมีการพรมน้ำให้ชุ่มก่อนเหมาะกับงานเกษตรครัวเรือนแต่เครื่องยนต์2จังหวะมักมีเสียงดังควรใช้งานนอกพื้นที่ชุมชนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด